สวัสดีครับ ร้าน BP Mobile ครับ วันนี้มี iPhone 11 เข้ามานะครับ ลูกค้าส่งเครื่องมาให้ทำ iPhone 11 นะครับ แล้วลูกค้ายังแจ้งมาด้วยว่า ผมมีงบอยู่ 3,200 บาท ผมสามารถเปลี่ยนบอดี้และเปลี่ยนหน้าจอได้ไหมครับ ผมก็เลยแจ้งไว้ว่าเปลี่ยนได้แน่นอน 100% ครับ ผมทอนให้ 200 ผมเอาด้วย 3,000 บาทพอนะครับ เปลี่ยนบอดี้แล้วก็เปลี่ยนจอนะครับ สำหรับ iPhone 11 แล้วก็บอดี้ iPhone 11 นะครับ บอดี้เกรดงานคุณภาพนะครับ ไม่แท้นะครับ เราจะแจ้งลูกค้าทุกครั้งว่างานเกรดไม่แท้ แต่เป็นเกรดที่คุณภาพนะครับ เดี๋ยวเรามาชมคลิปตอนที่ก่อนจะเสร็จกันนะครับ ไป